สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องและก็ท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้นะคะ Tukta กะมากินบุฟเฟ่กับเพื่อนกับกันกับคนไทยนะคะ หลังจากที่ไป Kelly Cash Farm แล้วนะคะ <laughs> ดูคนนั้นเต้นใหญ่เลยนะคะ อีกคนหนึ่งไปเอาอาหารอยู่ยังไม่มานะคะ อันนี้เป็นวิถีชีวิตของสาวไทยในอเมริกานะคะ ดูอาริยาจะเข้ากล้องใช่ไหมลูกอาริยา สาวสวย
Let me join.
โอเค come in want to join <laughs> Come in that
Mom, do that.
do what?
Hey, the thing that he did.
Yeah, I saw him right there. He on it. <laughs> Okay, you do that too. เด็กๆสนุกสนานนะคะ พาไปเที่ยวสวน Kelly Cash Farm กลับมาแล้วก็พากัน No, don't say that. เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศบุฟเฟ่ด้วยนะคะ นี่ค่ะคือบรรยากาศด้านนอกแล้วก็ชูชินะคะ ชูชิแล้วก็คนทำชูชิสดๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้คนผัด ผัดแบบสดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คนผัดอาหารสดๆเลย อันนี้ก็เป็นแถวชูชินะคะ ยาวเลย ฝั่งนี้ก็เป็นแบบพิซซ่าเป็นอาหารคล้ายๆกับอาหารฝรั่งนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นจำพวกหม้อซุปนะคะแล้วอันนี้ก็เป็นอาหารทะเลนะคะ ดูสิคะปูตัวใหญ่อวบเลยนะคะ อันนี้ราคาคนละ 22 เหรียญนะคะ ราคาบุฟเฟ่คนละ 22 เหรียญนะคะ เพราะว่าเป็นดินเนอร์แต่ถ้าราคาอาหารเที่ยงก็จะประมาณ 12 นะคะ เดี๋ยว Tukta จะเขียนคอมเมนต์ไว้ว่า 22 เหรียญเนี่ยมันกี่บาทของเมืองไทยนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอาหารพวกสลัดนะคะ นี่เป็นปลาหมึกสดคล้ายๆยำนะคะ แต่ว่าเป็นยำของ Chinese นะคะ อันนี้ก็เป็นสาหร่าย เดี๋ยวจะสาหร่ายนะคะ เพื่อนแอบมาเอาหอย <laughs> อันนี้ก็เป็นแถว oyster สดนะคะเนี่ยค่ะ สดๆนะคะ มีหอยสองชนิด คือสดๆนะคะ แล้วก็กุ้งตัวใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยค่ะ กุ้งมีแต่ตัวเบ้อเร่อเลย แล้วนี่ก็เป็น mushroom dip with chocolate pudding นะคะเนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นข้าวผัดแล้วก็ผัดนะคะ แล้วก็หมูอาหารเยอะแยะมากเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว Tukta จะกลับไปที่โต๊ะ แล้วโต๊ะนี้ก็เป็นจำพวกทอดนะคะ มีchicken ทอดแล้วก็หลาย ๆ อย่างค่ะ ก็มีปอเปี๊ยะมีegg roll อันนี้จำพวกของทอด chicken nugget ก็แถวนี้ก็เป็นอาหารสดที่เราตักใส่จานแล้วก็ให้เขาทอดให้นะคะ ให้เขาทำให้นี่เลยค่ะ ก็จะทำสด ๆ แบบนี้ให้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบ ๆ ของบุฟเฟ่ต์นะคะ ท่านละ 22 เหรียญนะคะสำหรับผู้ใหญ่ส่วนเด็กก็อีกราคาหนึ่ง เด็กก็ประมาณ 6 เหรียญ อันนี้ก็คือห้องที่ Tukta จะเข้าไปกินนะคะ นี่ก็พากันมาแล้วนะคะ เข้ามาที่โต๊ะ โอเคนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ Thanks for watching. See you next video. ขอบพระคุณมาก ๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ <laughs> ผอมมากท่านนั้นผอม <laughs> โอเค บ๊ายบายค่ะ เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายอาริยา